ถ้าให้พูดถึงนะครับของฝากของประเทศไทยที่อยู่ในมือของนักท่องเที่ยวทั่วเอเชีย กระเป๋าผ้า Naraya ต้องติด top three แบบไม่ต้องสงสัยเลยครับ แต่ใครจะไปคิดเลยครับว่าแบรนด์นี้เนี่ยจริงๆแล้วเริ่มต้นจากธุรกิจการ trading เครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆเท่านั้น ก่อนที่จะกลายมาเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่ารวมกว่าหลายพันล้าน แล้วอะไรล่ะครับ คือเบื้องหลังของความสำเร็จของแบรนด์ Naraya ที่ไม่ใช่แค่กระเป๋าน่ารักน่ารักแต่นี่คือโมเดลธุรกิจที่คนไทยทุกคน ควรต้องรู้ครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ positioning คุณภาพดี ราคาน่ารัก โดยแบรนด์ Naraya นะครับไม่เคยจะพยายามเป็นแบรนด์หรู แต่ยืนหนึ่งเรื่องของฝากคุณภาพครับ ด้วยราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ จึงทำให้เกิดแบรนด์ loyalty อย่างรวดเร็ว จึงทำให้นะครับลูกค้าชาวต่างชาตินะครับกว่า 80% กลับมาซื้อซ้ำทุกครั้งที่มาไทย และอย่างที่2นะครับจากวัสดุผ้าธรรมดากลายเป็นดีไซน์ที่ล้ำ โดยใครที่เห็นโบน่ารักผ้าเย็บตารางโลโก้สีน้ำเงินเหลืองก็รู้ทันทีเลยนะครับว่านี่คือแบรนด์ Naraya นั่นเอง โดยเป็นการสร้างเอกลักษณ์ด้วยงานฝีมือแบบไทยๆ จนกลายเป็น signature ที่ใครก็จดจำ และอย่างที่3นะครับนั่นก็คือ Retail Experience ที่น่าจดจำ และทุกสาขาของแบรนด์ Naraya นะครับถูกออกแบบให้สร้างประสบการณ์มากกว่าการขาย ตั้งแต่หน้าร้านเลยนะครับที่เป็นสีเหลืองสะดุดตาไปจนถึงการบริการลูกค้าแบบอบอุ่นเป็นกันเอง รวมถึงการมี flagship store ที่ไอคอนสยามที่มีการเสิร์ฟชาให้ลูกค้าด้วย บอกเลยนะครับว่านี่คือการสร้างสัมพันธ์แบบระยะยาวครับ และอย่างที่4นะครับนั่นก็คือการไม่หยุดพัฒนาแบรนด์ โดยแบรนด์ Naraya นะครับไม่ยอมให้ตัวเองติดเกาะเป็นเพียงแค่แบรนด์ผู้หญิงหวานๆ โดยที่พวกเขานะครับได้เปิดตัวแบรนด์ใหม่ออกมาให้เข้าถึงกลุ่มของผู้ชาย คนรุ่นใหม่และสายแฟชั่น เป็นการแยกตลาดที่ชัด แต่ก็ยังมีการส่งเสริมแบรนด์แม่ เรียกได้ว่าแบรนด์ Naraya ไม่ใช่แค่แบรนด์กระเป๋า แต่คือภาพลักษณ์ของงานไทยที่ไปไกลระดับโลกครับ และกลยุทธ์ที่ยึดมั่นในคุณค่าเดิม แต่กล้าที่จะปรับเพื่ออนาคตคือสูตรสำเร็จของ SME ไทยที่ทุกคนควรจดจำครับ และอยากให้ทุกคนนะครับลองเรียนรู้จากแบรนด์ Naraya โดยเป็นแบรนด์ที่ไม่หวือหวา แต่เป็นแบรนด์ที่น่าจับตามากที่สุดในพศนี้